โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP หลังจากที่เราห่างหายจากการรีวิวงานนี้ไปนานนะเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวเหมือนเดิมนะครับก็คืองานนี้นะครับเป็นงานที่สมัครครั้งแรกรับไปเลยตัวงาน เจ็ดสิบ บาทแบบฟรีๆและใครที่อยากได้นะครับลิงก์สมัครอยู่ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะคนดูนะมานะครับเข้ามาหน้าแรกนะครับตอนนี้ผมมียอดเงินจากใบเสร็จรับเงินหรือว่าไอตัวงานที่ผมลงทุนไปก็หกสิบสี่ บาทนะครับเดี๋ยวจะกดรับไปเลย แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำเพื่อนนะครับที่ผมแนะนำเพื่อนไปนะครับรับคอมมิชชั่นไปเลยห้าสิบเก้าบาท รวมทั้งหมดผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทผมจะทำการถอนนะครับเพราะว่าถอนขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับซึ่งการถอนเนี่ยก็ถอนวันจันทร์หาวันอาทิตย์นะครับเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเงินก็จะเข้าภายในสามวันนะครับโอเคครับหลังจากเราใส่ยอดอะไรเสร็จแล้วนะครับเราก็กดถอนไปเลยนะครับแล้วก็กด get เพื่อขอรหัส โอ ที พี นะครับ โอ ที พี ก็จะส่งมาทางเบอร์เราที่เราสมัครเหมือนเดิมรหัส โอ ที พี ก็คือ สี่เจ็ดห้าแปดสี่สี่ หลังจากนั้นเราก็กดแน่นอนเพื่อทำการยืนยันเรียบร้อยการถอนสำเร็จนะครับเราก็รอนะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนเนาะตอนนี้คือที่ผมตัวงานที่ผมลงทุนไปมันหมดอายุแล้วนะครับก็คืองานนี้เปิดแบบโคตรคุ้มอ่ะคนดูมันเปิดโคตรนานเลยนะครับผมซื้อไปอ่ะงานตัวราคาสองร้อยเก้าสิบเนี่ยตอนนี้ผมก็คืนทุนบวกกำไรอะไรเยอะแยะแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาดึงกลับแล้วก็คือมัน ครบกำหนดของการซื้อของเรานั่นแหละครับคนดูก็คือผมซื้อตัวสองร้อยเก้าสิบนะครับผมจะได้รายได้อยู่วันละสิบสามบาทนะครับรวมทั้งหมดก็สามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับและราคาแปดร้อยบาทเราจะได้รายได้รายวันวันละสี่สิบบาทนะครับรายได้รวมจะได้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับมีแค่สองราคาเองนะครับสำหรับงานนี้ก็ง่ายนะครับเล่นง่ายใครอยากเล่นก็สามารถเลือกแค่ราคาที่เราต้องการได้และก็เล่นเลยนะครับวิธีการเติมนะครับก็กดเข้าไปตรงของฉันแล้วก็กดเติมเงินนะครับเติมขั้นต่ำสามร้อยยี่สิบครับงานนี้หลังจากใส่จำนวนเสร็จกดเติมเงินแล้วก็เลือกช่องทางในการเติมกดจ่ายทันทีมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้วก็ให้เราเข้าแอปธนาคารแล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยหลังจากสแกนเสร็จเงินเข้าแล้วนะครับเราก็มาลงทุนได้ใครอยากลงทุนตัวไหนก็ลงทุนได้นะครับที่ผมแนะนำเลยก็แนะนำทั้งสองตัวเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีการคืนทุนที่ดีนะครับแล้วก็งานนี้ก็มั่นคงนะครับมั่นคงปลอดภัยนะครับนอกจากรายได้ที่เราลงทุนแล้วนะครับเรายังสามารถรับรายได้จากการแนะนำเพื่อนให้เพื่อนลงทุนและรับคอมมิชชั่นนะครับคุณดูก็คือเพื่อนที่ผมแนะนำไปตอนนี้ก็คือทั้งหมดเลยนะครับสองร้อยแปดสิบหกคนลงทุนอยู่ตอนนี้คือแปดคนนะครับเพราะว่าทั้งหมดที่จริงมันสิบคนนั่นแหละครับคุณดูซึ่งครบกำหนดในการลงทุนแล้วนะครับงานก็จะดึงคืนนะครับเหมือนผมนั่นแหละครับมันดึงคืนนะครับถ้าเราอยากลงทุนใหม่แล้วก็ลงทุนแต่เขาไม่เลือกลงทุนต่อเนาะเหมือนผมผมก็ยังจะลงทุนต่ออยู่นะครับแต่ขอหาตังก่อนนะครับแล้วค่อยมาลงทุนแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีเนาะตอนนี้คือมารีวิวนะครับการถอนถ้าเงิน เข้านะครับ เงินถอนถอนเข้านะครับพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะ เพราะว่าเงินน่าจะรอสักวันหนึ่งนั่นแหละครับคนดูใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ สวัสดีครับ